โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ KK Channel สำหรับวันนี้ เราจะมาสอนโหลดเกม นี้นั่นเอง นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ส่วนลิงก์เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้ description ก็อันดับแรกทำมาปุ๊บ ให้กดดาวน์โหลด กดปุ๊บเข้าไป มันก็เป็นตรงนี้ เอ้ยแบบ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็รอ อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นให้คลิก here คลิก here กดเข้าไป ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นรูปเสือวิ่ง แล้วก็เขาก็จะโหลดให้ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้ แต่ว่าเราทำการโหลดมาเสร็จแล้ว อันนี้ปิดไปเลยเดี๋ยว คลิกขวาแสดงในโฟลเดอร์ จะขึ้นมาที่เราโหลด แต่ว่า นี้ก็คือนี้ใช่ไหม คราวนี้เราจะขอลงไว้ที่ ไดรฟ์ E ซึ่งย้ายไปเรียบร้อยแล้ว ย้ายไปที่ไดรฟ์ E คือเจ้านี่ นี้ แล้วก็คลิกขวา exit here ปุ๊บ จะกดให้ดู เดี๋ยวนะ ทำยังไงกัน เดี๋ยวนะ ลบไปก่อน นี้คลิกขวา exit here ก็นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ รอต่อไป อืม ปึ๊บ รอเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค พอเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้อันนี้มา ซึ่งมันจะเป็นอะไรแยะเต็มไปหมด ที่การเข้าก็กดนี่เลย คลิกขวา send to desktop create shortcut แล้วก็มันจะไปขึ้นใน desktop นะ หรือว่าจะกดเข้านี้เลยก็ได้ กดแบบคลิกเข้าไป ตรงนี้อาจจะนานนิดนึง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ก็เล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค มันนานอยู่นะ การเข้าเนี่ย เดี๋ยวเข้าในเวลา ห้า จับเวลาแป๊บโอเค เราจะลองลองจับเวลากันว่ามันจะนานขนาดไหน แต่อันนี้เล่นได้แน่นอน จับได้ที่มันจะมีลูกศรนี้อยู่อะ ลูกศรที่มันเป็นโหลดอะ เกมมันก็จะประมาณนี้ ก็สเปคก็ เล่นได้อยู่แล้วแหละ สเปค Test on Windows เจ็ด หกสี่ บิต U คอ สอง แรม เนี่ย มาละ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยดัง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  ดังดัง โอเค ก็ประมาณนี้ก็เล่นได้นะ ซึ่ง แถวลองเล่นดูนิดนึงก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ Hello my name is my name is ชื่อเหรอ อืม ชื่ออะไรดีล่ะ โอ้เดี๋ยวนะคีย์บอร์ดลั่น อ่ะ คิดแล้วกัน โอเค นี่ก็แต่งหน้าตาทรงผม ก็แต่งแต่งไป <coughs> ทรงผมนี่นี่ไม่ไหวนะเฟ้ย เออให้เอาอันนี้ทรงนี้ละกันนะ แล้วก็สีก็ เหมือนเดิมสีนี้ หน้า อ๋อ นี่ นี่รูปทรงไม่ใช่ สีนี้ โอเค นี่ปาก ปาก ปากแบบ ปกติได้ไหม โท โท เออ อย่างนี้ฮะ โท โท เออ แล้วก็ตาสีนี้ อ่า ต่างก็ได้นะ <laughs> ตาไงแล้วกัน ตาไงดีอะ โท โท เอ๊ะก็แล้วกัน เนาะ มั้ง ไม่เอา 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 อย่างนี้ด่ะ เออ นี่คืออะไร จมูก อ่า อย่างนี้แล้วกัน นี่คิ้ว เอาสีดำดีกว่า นี่ อือฮึ นี่ไม่ต้องมี ป้องกันหน้าตัวเอง ก่อนนี้ อืม อย่างเท่ accept อะไรเนี่ย อ๋อ รัก อ๋อ เพิ่มแล้วก็เพิ่มเพิ่มเถอะ อ๋อ อันนี้เพิ่มมากัน โอเค แล้วแม่นี่หนึ่งอยู่อันเดียว เออเออกดนี้ปุ๊บ โอเค accept ชื่อ เค เค แค่นั้นแหละ K V H A โอเค แค่นี้แหละ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะ ก็อันนี้ โปรไฟล์หลังเหรอ นี่มีไหมโอเค มีให้เลือกเยอะเลย มีเลือกเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้ได้ไหม ดีป่ะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาเอาอย่างนี้แหละ นี่ นี่อ้าวนี่มันป่องแบ๊วเกินตอนนี้ accept โอเค รู้สึกเล่นมาเยอะมากแล้วนะ รู้สึกเหมือนจะเล่นเหมือนจะแคสเกมไงก็ไม่รู้ อันนี้สอนโหลดนะเฟ้ย อืม ก็กินนงกินน้ำเลยเหรอ โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็ เล่นไม่เป็น ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน บาย